สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีตอนค่ำๆมืดๆครับ สำหรับค่ำคืนนี้ก็สิว่าสิมาใส่เบ็ดครับพี่น้อง นี่ครับเบ็ดเอามาหกสิบหลังครับ กับเหยื่อเป็นเหยื่อฮวกเลยครับนี่ แต่ช่วงหัวค่ำก็บ่มีเวลามาใส่ครับยากนำการนำงานเนาะพี่น้อง แล้วจากการจากงานแล้วก็เลยว่าสิมาใส่นี่แหละครับ หาได้ป่นได้แกงมื้ออื่นเช้า ใส่ไป เป็นหมายเก่าๆนี่แหละครับหมายเคยมาใส่ตาโดนๆแหละครับพี่น้อง เดี๋ยวเฝ้าใส่กันเลยครับเดี๋ยวมันสิเดือครับพี่น้อง เดี๋ยวใส่ไปก่อนครับเดี๋ยวจะค่อยมายามน้ำกันอีกทีนึงนะครับเนาะใส่มันเฝ้าแล้วกันครับ นี่ไงพี่น้องใส่เบ็ดมามาเจอลูกนกครับ นกเอียงวะนี่ตัวดำๆน้อยๆสี่ตัวครับตัวหนึ่งแลนไปหมุนอยู่นี่ห้าตัวโอ้ตัวนึงอยู่ไกลพุ่น ผมใส่แมนตื่นสิแลนลงหนีนะ ตัวดำๆน้อยๆครับเป็นนก นกไก่หน้าหรือนกตูมก็ไม่รู้นะนกไก่หน้า บ่น่าจะแมนนะ เมื่อวานนี่ เป็นนกตูมนะครับ หรือว่านกเป็ดก็ บ่น่าแมนตัวดำๆครับ ไม่อยากจับมันครับพี่น้องย่านมัน ถือกินแล้วมันจิจิกลูกมันตาย มันนี่ครับ ตัวน้อยๆนึง อ่ะปล่อยมันไปซะทางไปทางมันเนาะ เอาไปใส่เบ็ดเอาต่อครับ น้องตัวหนึ่งแลนปูนหมดเลยพุ่น มาพี่น้องหกโมงกว่าแล้วครับหกโมงเช้าครับ เดี๋ยวเวลามากู้เบ็ดแล้วครับ เบื้องหลังแรกครับ เป็นไดหลังแรก ซีรี บ่ถือครับ ใส่กับบ่เบิดครับเมื่อคืนนี้ เบ็ดเลือด หกหลังกับบ่มีหม่องใส่พี่น้อง ขนาดว่าใส่ที่เหรอยังใส่บ่เบิดอยู่ครับ เนี่ยบ่หล่อนเสย นี่หัวก็เป็นขาแล้วครับ ปล่อยไป พอได้ป่นได้เกี่ยวบ่เช้านี้ เห็นกบเต้นลงตัวหนึ่งใส่ไว้ สิถือกบบ่พี่น้องใส่ไว้ข้างหน้า เออเงียบบ่หลอด โอ้ห้อยเงียงกินเนาะเนาะพี่น้อง นี่เห็นกบมันเตียนลงก็ใส่ไว้ครับต้องใส่สิ เป็นกบ ขาบเหยื่อแล้วนี่ เบ็ดข้างโคกเลยเอ้ยชื่อปลายอันหญ้าปลายเข่าครับ ท่านได้ได้ปลาตัวอยู่ครับ แปดเก้าหลังล่ะ โอ้ มีซีรีส์ตรงเนี้ยก็บ่หล่อนวันนี้แม่ ไปปูไปเรื่อยครับ โอ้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  พี่น้องพี่น้องเอาแล้วเอาแล้วหลังนี้ เอาแล้วครับ สิบกว่าหลังแล้วผมรู้สึกมีอาการนี่ว่าปลาดุกปลาดุกปลาดุก อึ๊บ อึ๊บนี่ โอ้โหปลาดุกตัวงามเลยครับ ไซส์สวยๆ แต้มแรกแหกหมันครับปลาดุกเลย เหลืองหุ้ย อุปกรณ์ ปลดอาวุธ โอ้เบ็ดจังเลยครับเข้าจังเลย ตัวงามครับพี่น้องแต้มแรกแหกหมานมาแล้ว โอ้โห ตัวสวยครับ โอ้ไม้นี่มันก็จะถึงตัวแรกเลยครับปลาดุกนี่มาใส่สามสี่เทียนี่ เพิ่งได้ปลาดุกครั้งแรกเลยครับนี่ <laughs> ตัวแรกเลย เมืองครับเบ็ด เข้าจังเลย อ่ะ กูไปเลยครับพี่น้อง มันก็สิหกโมงกว่าพี่น้องมันตะเวนกำลังขึ้นแล้วครับขึ้นไวไวครับ แดดออกละเป็นตะฮ้อนคักมื้อนี้ ยี่สิบแปดหลังแล้วพี่น้อง มันก็ได้ปลาดุกอยู่ตัวเดียวคือเก่าครับ <laughs> กูมายี่สิบแปดหลังละ โอ้ยสิได้แตะปนอีหลีบ่นี่ บ่ได้แกงเลยทีนี้ เบ็ดไปทางไหนเนาะพี่น้อง คือบ่เห็นเบ็ดแล้วครับ สิห่างกันแต่ โอ้น เอ้าถึกถึกถึก โอ้โหพูดนะพี่น้องมันปามแลนออกครับ มันมาเฝ้ากันก็ตัวนี้ ตัวนี้ถึก ไปเบ็ดพัน หัวเขาเลยครับ โอ้มันนอนเฝ้ากันโอ้ยสุกประคนหน่อยครับ นี่ครับ ถือปลาค่อน้อย ตัวตัวแลนออกแลนออกแห้งอยู่เลยครับพี่ตัวใหญ่อยู่ เก็บกันครับ เอาวางไว้นี่ก่อนเบ็ดเดี๋ยวก็ได้กลับมาเอาคือเก่าครับ สองแต้มละ โอ้โหพี่น้องหลังนี้ครับมึงพันกอเข่าปลายกอเข่า คือว่าเห็นดินเห็นหยัง ว่าอยู่หรอวะนี่ โอ้ยอยู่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  คอครับคอ นี่ตัวงามครับตัวงาม ดำปึ๊ดเลย นี่ครับ น้ำมันใสครับหลังติดกันเลยเลยครับก็หลังว่าหัน ถือเลี้ยงกันเลยครับ ตัวงามกว่าเก่าอยู่ เก็บกันครับ หัวยังเหลืออยู่ครับ นี่ห้อยครับไถหน้าใหม่ๆครับเลยใส่ไว้หามีปลาหลงเหลือมา เสียละขั้นเบ็ด โอ้ย ตะเลิด <laughs> บ่ถือครับ โอ้โหหลังนี้ครับ คุณนะ ปลาจมอยู่ใต้น้ำพี่น้อง ปลาแล่นออกพี่ติดขางกันแท้ครับ คือบ่ดึง นี่ปลาบ่ล่ะ โอ้หลุดไปแล้วมั้งครับ อืมหลุดแล้วล่ะพี่น้อง หลุดแล้วครับ โอ้ เบ็ดใกล้สิเบิดแล้วพี่น้อง ยังพันได้ตัวเพิ่มอยู่ปลาก็ได้ ได้สามแต้มอยู่คือเก่าครับ แท้กับหก บ่ถือ อืม เงียบแต่ละบาท บ่ถืออีกแล้ว ใส่อยู่ข้างทางเลยเด้อครับนี่ รถแล่นวุ่นวันวุ่นวันอยู่ยามมื้อเช้าครับ มื้อนี้บ่ได้ใส่บ่ อีกห้าหกหลังครับ โอ้ยเสียงปลาพี่น้อง โอ้ นี่ให้เป็นเปลี่ยนนี่ ปาดปวดลงไปเลยครับ เขาไถไม่เสร็จแล้ว โอ้โอ้ตกหลุม อืมคือเงียบแท้ บ่ค่อยหมานปานใดเลยมื้อนี้ครับ <laughs> เออเบ็ดสิดข้างโคก อีกสี่หลัง อืมหลังนี้คือว่ามาถือกล่ะ ยิ่งแลนออกอยู่ เงียกับบ่หล่อนครับ อีกสามหลังครับ เออ แนมไปยังคือเก่าอยู่ครับ ประมาณนั่นละจะได้แค่สามตัวนี่แหละพี่น้อง หลังนี้คือเก่าอยู่ครับ สามแต้มนี่แหละ เบ็ดใส่หาสิบสี่หลังครับเอามาหกสิบใส่บ่เบิด บ่มีหม่องใส่ ผมสิใส่ในไฮนี่ครับนี่มันแล่นออกนี่ ใส่ไปสองหลังอยู่บ่ถือครับ บ่ได้ใส่เขียด เที่ยวขางกันแท้นั่นขึ้นไป อ่ะสรุปผลงานเฮาครับพี่น้อง สามแต้มครับ นี่ ปลาดุกตัวงามตัวหนึ่งครับ กับปลาคอ สองตัวครับคอหน่อยตัวหนึ่งตัวงามๆอีกตัวหนึ่งเป็นสาม พอได้แกงอยู่ครับนี่ ได้คักก็ป่นพุ่นละได้ ได้แกงอยู่ ไม่ค่อยมันปานใดครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศในมื้อเช้าครับเบิ่ง เจ็ดโมงไปบุญ แดดออกแล้วร้อนแล้วครับ ไปครับขอลาไปเพียงเท่านี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับผม